กล่าวได้ว่าพระในสมัยก่อนนั้นมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากปัจจุบัน เพราะเมื่อครบรอบ1 ปี นอกจากการรับกฐินแล้ว พระสงฆ์จะต้องเตรียมตัวออกธุดงค์ในป่า เพื่อบำเพ็ญศีลภาวนา พิจารณาสัจธรรมของธรรมชาติ และโปรดสัตว์โลกที่อยู่ห่างไกลออกไปในชนบท ซึ่งทุกๆครั้งก่อนที่ท่านจะออกธุดงค์นั้น จะต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีสมาธิ เมตตาภาวนา และมีการตระเตรียมแผนที่ คำนวณระยะทางอย่างเสร็จสรรพ เรียกได้ว่าพระที่ผ่านการธุดงค์มาแล้วนั้น จะมีบารมี และเป็นที่น่ายกย่องของบุคคลอื่น เพราะนั่นคือการทดสอบความมั่นคง และความเข้มแข็งในจิตใจได้เป็นอย่างดี ยังไงก็ตาม ไม่ใช่กับพระทุกรูปที่จะออกธุดงค์ โดยส่วนใหญ่จะมีแค่พระแก่พรรษาที่มีอาคมแก่กล้าเท่านั้น ที่สามารถรับมือกับสิงสาราสัตว์ นางไม้พูดผี และความอดอยากมาได้ ดังเช่น หลวงตาสอน พระธุดงค์ที่มีเสียงล่ำลือว่า ท่านมีอาคมแก่กล้าที่สุด ในทุกๆครั้ง หลังจากกลับมาจากธุดงค์ หลวงตามักจะมีของแปลกๆ และเรื่องเล่าประหลาดเหนือธรรมชาติ มาเล่าให้เด็กวัดฟังเสมอ และในครั้งนั้น มันก็ทำให้พระหนุ่มสองรูป ที่มีชื่อว่าพระต้อย และพระสมชาย ที่หลงไหลในการเดินธุดงค์ จึงขออาสาติดตามหลวงตาสอนไปด้วย พอหลวงตาเห็นว่าพระหนุ่มทั้งสองตั้งใจที่จะไปจริงๆ ท่านก็เลยแนะนำวิธีการให้ ซึ่งการธุดงค์ในครั้งนี้มีเส้นทางจากทิศตะวันออก เดินผ่านพนมสารคาม ตัดเข้าไปในป่าลึกออกกบินบุรี ก่อนจะวนมาประจันตคาม แล้วออกปราจีนบุรี ซึ่งเป็นระยะทางที่ต้องผ่านป่าใหญ่อยู่มากพอสมควร ในวันนั้น พระทั้งสามรูปตื่นตั้งแต่ตีสามก่อนจะออกเดินทาง หลังการสวดมนต์และทำวัดเช้าเสร็จ ขณะนั้นท้องฟ้ายังคงมืดสนิท พร้อมด้วยกระแสลมเย็นเยือกที่พัดผ่านตลอดทาง ทำให้การเดินทางไม่เหนื่อยมากนัก กระทั่งเข้าสู่ช่วงแดดยามเช้า หลวงตาได้แวะแจกตะกรุดให้กับชาวบ้าน ที่มารอรับของปลุกเสกด้วยตนเอง เรียกได้ว่าโดยปกติแล้ว หลวงตามักจะมีเครื่องรางของขลัง ไว้แจกให้กับชาวบ้านอยู่เสมอ ทั้งไว้เสกตะกรุดและพระองค์ขนาดเล็กๆของเหล่านั้นมีกรรมวิธีปลุกเสกที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งในบางครั้งหลวงตาต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์โดยไม่ลงมาฉันข้าวสักมื้อ ทางชาวบ้านเมื่อพวกเขารู้ว่าหลวงตาสอนจะเข้าไปในป่าลึกความกังวลของพวกเขาจึงถูกจุดขึ้นมาทันทีชาวบ้านเหล่านั้นได้เตือนว่าไม่ควรเข้าไปเส้นทางนี้เพราะมันมีเสือร้ายตัวหนึ่งที่จ้องจะเล่นงานสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปใกล้มันวัวและควายที่พวกเขาเลี้ยงต่างก็กลายเป็นอาหารของมันทั้งหมด แต่ทว่าหลวงตาที่ได้ฟังกลับไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวอย่างที่ใครๆคิดท่านพูดยิ้มๆว่าไม่เป็นไรหรอกพระไม่เคยทำร้ายใครถ้าเราแผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอ เขาก็ไม่กล้ามาทำอะไรเราทั้งสิ้นพอชาวบ้านได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็รู้แล้วว่าหลวงตาสอนรูปนี้ไม่ธรรมดาเป็นแน่ พวกเขาก็เลยขอเครื่องรางของขลังจากหลวงตาไว้คุ้มกันภัยบ้างตะกรุดปลุกเสกอันเล็กจึงถูกแจกจ่ายให้กับชาวบ้านอีกครั้ง ในกลางดึกคืนเดียวกันพระทั้งสามก็ได้เข้าไปพักผ่อนในกรดบรรยากาศข้างนอกนั้นมันเงียบสงัดและวังเวงเป็นอย่างมาก ทำเอาพระทั้งสองคิดไปถึงเสือร้ายขึ้นมาทันที หลวงตาก็ได้บอกว่าไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องตกใจจงจำไว้ว่าให้สวดมนต์และแผ่เมตตาอย่างเดียวเท่านั้น อยู่ๆเสียงคำรามของเสือใหญ่ มันก็ได้ดังสนั่นไปทั่วพื้นป่าบนแขนของพระทั้งสองขนลุกเกลียวขึ้นด้วยความหวาดกลัวแต่พอได้ยินเสียงบทสวดของหลวงตาสอนที่ลอดออกมาจากกรดพวกท่านก็นึกถึงคำพูดของหลวงตาขึ้นมาได้ไม่รอช้าพระทั้งสองก็ตั้งจิตมั่นรวมสวดมนต์ภาวนาบริกรรมคาถาตามหลวงตาอย่างรีบร้อนเสียงแผ่เมตตาดังปะปนไปกับเสียงคำรามที่ไกลเข้ามาเรื่อยๆ ในตอนนั้นนั่นเองที่พวกท่านได้เห็นมันลางๆผ่านไฟวูบไหวที่กำลังจะมอดดับเสือโคร่งตัวมหึมามันอยู่ที่นี่และกำลังนอนหมอบแล้วจ้องมาที่กรดอย่างตาวาว ยิ่งกลัวก็ดูไม่ช่วยอะไรพระต้อยและพระสมชายจึงเร่งร่วมใจกันสวดมนต์ต่อและแล้วความกลัวมันก็ได้หายไปอย่างช้าๆพระหนุ่มเจริญสติอยู่กับตัวเองแม้แต่เสียงรอบข้างก็ไม่อาจมารบกวนสมาธิของท่านได้เมื่อท่านรู้ตัวอีกทีเสียงนกร้องยามเช้าก็ได้ดังขึ้นนั่นเป็นสัญญาณว่าค่ำคืนที่หวาดหวั่นนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว หลังจากนั้นหลวงตาจึงพาพระทั้งสองเดินออกจงกรมข้างนอกที่ในตอนนี้เหลือเพียงแค่รอยเท้าของเสือที่บอกว่าทุกอย่างนั้นได้เกิดขึ้นจริงและคนทั้งหมดก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากการบำเพ็ญศีลภาวนาที่น่าเหลือเชื่อก่อนที่พวกท่านจะเก็บกรดแล้วออกเดินทางกันต่อ ต่อมาท่านจึงพาเดินอ้อมไปปักกรดที่ท้ายหมู่บ้านโดยไม่ลืมที่จะสวดภาวนาและแผ่เมตตาก่อนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้พระทั้งสองเห็นตรงกันว่ามันไม่เหมือนกับครั้งไหนๆเนื่องจากหลวงตาสวดบริกรรมคาถานานกว่าปกติเป็นอย่างมากก่อนที่หลวงตาจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าป่าเขาไม่อยากให้เรามาพักตรงนี้สักเท่าไหร่แต่เรามีทางเลือกไม่มากถ้าวันนี้เจออะไรแปลกๆก็ให้เราจำไว้ว่าอย่าออกมานอกกรดเป็นอันขาดจงแผ่บุญกุศล บำเพ็ญเพียรให้หนักเข้าไว้และอย่าลืมกรวดน้ำให้กับดวงวิญญาณเร่ร่อนอีกด้วย พอได้ยินคำของหลวงตามันก็ทำให้พระหนุ่มทั้งสองรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที บรรยากาศยามดึกนั้นมันเย็นเยือกและวังเวงสัตว์ป่าดังระงมไปทั่วทั้งผืนป่าแต่จู่ๆเสียงเหล่านั้นกลับเงียบลงกระทันหัน ความเงียบนั้นเข้าจู่โจมคนทั้งหมดในเสี้ยววินาที และในตอนนั้นนั่นเองที่เสียงแหบๆของชายชราได้ดังขึ้นหน้ากรดของหลวงตาสอน มันเป็นคำทักทายง่ายๆแต่เหมือนมันลอยออกมาจากที่ไกลๆไม่นานนักหลวงตาสอนก็ได้ถามกลับไปถึงสารทุกข์สุขดิบของชายชราปริศนาชายชราจึงตอบกลับมาทันทีว่าเขาไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ช่วงนี้ไข้ป่าระบาดหนักครอบครัวเขาก็เจ็บป่วยทั้งบ้านหนักเขาก็ไม่มีใครเหลือหลวงตานั้นทำได้เพียงบอกว่าไว้เดี๋ยวจะสวดมนต์ภาวนาเอาใจช่วยซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็ได้บอกส่งท้ายว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขากับครอบครัวจะมาใส่บาตรให้หลวงตารอรับด้วยหลังจากคำกล่าวนั้นเสียงปริศนาก็ได้หายไปในทันทีทำเอาพระหนุ่มทั้งสองรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากทั้งเรื่องที่มาของเสียงชายชราหรือคำพูดแปลกๆและในระหว่างบทสนทนานั้นหลวงตาก็ไม่ได้ออกจากกรดเลยแม้แต่สักนิดเดียวพวกเขาได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจก่อนที่ในวันนั้นพระทั้งสามจะสวดมนต์ภาวนากันต่อเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พอยามรุ่งเช้าหลวงตาก็พาไปรับบาตรในหมู่บ้านที่ทรุดโทรม มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีแค่ 3-4 หลังคาเรือนเท่านั้นทว่าจากสภาพที่เห็นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหมู่บ้านร้าง และแล้วหลวงตาก็เดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ ที่มีชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อรอใส่บาตรคนทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนต่างก้มหน้านิ่งไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาก่อนที่ข้าวเหนียวยอดหวายและน้ำพริกเผาจะถูกใส่เข้ามาในบาตรต่อจากนั้นการให้พรก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับที่หลวงตาสอนได้กรวดน้ำบทใหญ่ให้ไปด้วยท่ามกลางความแปลกใจของพระต้อยและพระสมชาย กระทั่งหลวงตาบอกว่าพวกเขาไปกันหมดแล้วเปลือกตาของพระหนุ่มก็ได้ลืมขึ้นมาทันทีตอนนี้พระทั้งสองตกใจและขนลุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ชาวบ้านพวกนั้นจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพียงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น หลังจากเดินเข้าป่าในวันที่3ก็เริ่มเข้าเขตหมู่บ้านใหญ่ที่มีถึง10กว่าครัวเรือนต่างจากหมู่บ้านที่ผ่านมาลิบลับหลวงตาสอนเลือกปักกรดแถวชายไร่ไกลกับป่าละเมาะที่มีลำธารน้ำใสไหลผ่านการมาของพระทั้ง3รูปสร้างความตื่นเต้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากคนนับสิบต่างเข้ามากราบไหว้กันยกใหญ่หนึ่งในนั้นมีหญิงสาวหน้าตาดีนำน้ำมะตูมมาถวายให้กับพระทั้งสามด้วยทว่าเมื่อถึงบาตรของพระสมชายเธอกลับมีอาการเขินอายจนมือสั่นนั่นจึงทำให้พระสมชายเผลอไปประคองมือเธออย่างไม่ตั้งใจ แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครสังเกตเห็นอาการเหงอะงะเหล่านั้นเพราะชาวบ้านกำลังชวนพระรูปอื่นๆคุยอย่างออกรสออกชาติถึงประสบการณ์ธุดงค์ที่ผ่านมา ในขณะที่อีกด้านหนึ่งหญิงสาวก็ได้สบตากับพระสมชายอยู่บ่อยๆนั่นจึงทำให้จิตใจของพระหนุ่มมันเริ่มกระสับกระส่ายกระวนกระวายแบบไม่เคยเป็นในช่วงเจริญภาวนาก็สวดมนต์แทบไม่รู้เรื่องเอาแต่คิดถึงหญิงสาวเมื่อตอนกลางวัน จนถึงเช้าของอีกวันสภาพของพระสมชายก็ดูเหนื่อยล้ากว่าใครเพื่อนซึ่งหลังจากได้ระบายกับหลวงตาว่าเมื่อคืนมีมดมารุมกัดทั้งคืนทำให้เขาทำวัดไม่ได้ท่านก็เลยพูดเตือนสติว่านี่อาจจะเป็นมารผจญถ้าอยากจะชนะมันจะต้องเข้มแข็งเอาไว้กิเลสมันเกิดขึ้นได้ก็ต้องตัดมันได้เช่นกันถ้าสมาธิไม่มั่นคงจะเอาชีวิตรอดผ่านป่าดงดิบไปไม่ได้แน่นอนแต่หลังจากฟังคำสอนของหลวงตาพระสมชายก็ได้เจอกับหญิงสาวขณะออกบิณฑบาตอีกครั้งคนทั้งคู่มีอาการเขินอายเหมือนกำลังตกหลุมรักกันอย่างชัดเจนหลวงตาที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้บอกว่าเราจะรีบออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้ ซึ่งตลอดการเดินทางพระสมชายก็เอาแต่เดินมือลอยคิดถึงหน้าของหญิงสาวตลอดเวลาและแล้วก็เริ่มเข้าเขตป่าทึกในช่วงใกล้มืดและก่อนที่จะถึงริมห้วยพวกท่านก็ต้องผ่านตะแบกโบราณต้นใหญ่ที่มีลำต้นรอยไฟป่าเผาอยู่เล็กน้อยหลวงตาจึงพาเดินเลี่ยงออกมา ทว่าในจังหวะที่พระสมชายกำลังเดินผ่านเป็นคนสุดท้ายนั่นเองจู่ๆต้นไม้ใหญ่ก็ได้โค่นลงมา เสียงสั่นสะเทือนดังขึ้นทั่วพื้นป่า พอหลวงตาสอนและพระต้อยหันไปดู กลับพบเพียงชายผ้าเหลืองของพระสมชายที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้อย่างน่าเวทนา แน่นอนว่าพระทั้งสองตกใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้น พร้อมด้วยความสงสัยว่า นี้อาจจะเป็นวิบากกรรมของพระสมชายที่จะต้องมาชดใช้ในป่าแห่งนี้ และในท้ายที่สุด หลวงตาก็คิดว่า นี่เป็นครั้งเดียว และเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะพาพระใหม่ไปธุดงค์ด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องลับแลสตูดิโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ